สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู Caterpillar นะครับ ตูดหม้อหุงข้าว เขาเรียกว่าหัวตู้โทรศัพท์ รุ่นนี้ ยัง ยัง มึงมาหนีมึงมาเบิ่งนี่ กูเงินบักคักเลยนี่ ป๊อดรถคันนี้ไหม กูเงินบักคักเลยวะ หญ้าเกิดเสยไหมเนี่ยนะรถไหมมันมีดินไหม
มีน เกิดเกิดเนี่ย
<laughs> นี่เขาเอินตู้โทรศัพท์นี่ เขาเอินหัวตู้โทรศัพท์รุ่นนี่ มันสิมีรุ่นนี้กับเขาประสูตรหนึ่งสองแปด
แม่แต่เขาแก่กับสู้
เออ เขาเอินหัวตู้โทรศัพท์ คนขับนี่ตรงจ้อยๆขันอ้วนคือมึงอยู่บ่ได้หรอก นี่ครับเขาเรียกว่ารุ่น ประตูเหมือนตู้โทรศัพท์ไหมหัวก็เป็นกลมๆไหม นะครับ คันนี้มาเปลี่ยนเครื่องครับ เป็นรถเอ่อเขาเรียกว่าสองสามท่อน เมื่อกี้ คอพับได้ไหม พับได้ตรงนั้น แล้วก็มาพับได้ตรงนี้อีกมาดูดิ เหมือนเหมือนคูโบต้าเลยพับตรงนี้ด้วย แล้วก็มาพับตรงนี้ด้วยครับ ก็พับเขาตักแคบๆน้ำขางกำแพงเนาะ ซอยแคบๆนี่ของเขาเลยเลยนี่ แต่ผมจะบอกให้ว่ารถรุ่นนี้แรงมากนะ เห็นกระบอกเล็กๆอย่างนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันข้อต่อมันเยอะนี่แหละ ถ้ามันไปหาซื้อบูมอาร์ม ธรรมดามาใส่ได้เนี่ยรถรุ่นนี้จะเป็นราคามากเลย ยัง แล้วนี่ยัง คันไหน กูซื้อเทเลอร์มั้งเนี่ยขันหาหมื่น ซึ่ง เทเลอร์หาหมื่นขายบ่คันเนี่ยคันถอดรอยอยู่นี่ แมันแมันบ่สั้นได้ใส่โอกีให้ก็สิเอาหาหมื่น อันแล้วโอนเอาธนาคารยังได้โอนให้ธนาคารยัง <laughs> โอ้ชุดแพร control ยังแห้งดีอยู่นะ เดี๋ยวดูครั้งนี้ไปก่อนครับ บักยางมันมากวนข่อยเวลาข่อยเฮ็ดคลิปไป นะครับ ชุดแพร control นะครับ นี่ครับแพร control นี่แหละไอตัวนี้แหละของผมสงสัยนี่ไอ้กลมๆนี่ช่างสงกำลังสงสัยอยู่ว่ามันทำให้รถช้านี่ของผมจะมีตัวกลมๆแล้วก็ solenoid สามตัว หนึ่งสองสามเป็น solenoid ไฟฟ้านี่สามตัว อันนี้มีอันเดียว นะครับ มาดูฝั่งปั๊มกันบ้างครับ นี่รถคันนี้สภาพยังดีอยู่นะนี่นะ นะครับแต่ แต่รถคันนี้นะครับเปลี่ยนเครื่องครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิ ซี เอ็ม สี่สิบ นะครับผม มิตซูบิชิ เอ่อ เอ้า เดี๋ยวนะดูดีๆก่อน ท่อไอดีร่วมมันไปทางไหนวะ ใส่ยางมันเป็นรถเทอร์โบคือรถธรรมดาอย่าง เครื่องเก่ามันไหม
นี่เลย
นี่
เครื่องธรรมดา
เครื่องธรรมดาอันบ่ เป็นนกเทอร์โบใส่ติ
ยักแล้ว
คือคือรถพังปุ๊บเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยดิ ซื้อเครื่องมาใส่ใหม่อันนี้คันเทียบไปแล้วมันเครื่องเดียวกันกับรถปิกอัพสตาร์ด้าดิ
ครับสตาร์ทตาเต็ม
สตาร์ด้าตาเต็ม สตาร์ด้าม้วนม้วนแบบรถพยศน่ะม้วนโฟวินน่ะนะ นี่ครับเป็นเครื่องมิตซูสตาร์ด้าครับ ซี เอ็ม สี่สิบ แต่ว่ามันเป็นสตาร์ด้าบ่มีเทอร์โบ ทีนี้ คิดดูว่าเครื่องตัวนี้เพิ่งจะยกใส่ใช่ไหม นี่เครื่องนึงบอกหนีอย่างนี้ นี่ครับอันนี้ <laughs> ซื้อมาไว้ครับซื้อมาไว้สำรอง <laughs> ซื้อมาไว้สำรองเลยนะ ใช้ได้
มาว่างเลยประมาณเดือนหนึ่งนี่นะครับความร้อน
นี่นะ
เนี่ย
โอ้เพิ่นซื้อมาว่างใส่คันนี้แล้ว เดือนหนึ่ง ความร้อนขึ้น เพิ่นก็เลยเอากลับขึ้นไปฟิตไหมเด้
เอามาให้เจ็บมาปิดแล้วก็เอา สองเครื่องมาประกอบให้เครื่องหนึ่งขึ้น
อ๋อ
ปิดตัวนี้ไว้
อ๋อตัวนี้ก็เอาเก็บไว้ ทีนี้ก็เอาเครื่องตัวนี้ขึ้น ป๊าดรถคันเดียวมีสามเครื่องไหม
สี่เครื่องครับอีกเครื่องนึงอยู่วัด
อีสี่เครื่อง <laughs> มี รถคันเดียวมีสี่เครื่องคือเห็ดเปียงอะเดี๋ยวพูดได้ครับนะ เครื่องคือเห็ดเปลืองครับแค่ สี่เครื่องครับสี่เครื่องยนต์ มิตซูนี่มันขึ้นซื้อว่าเครื่องทนมันคือห่างไว้แถว แต่แดงว่าเพิ่นบ่โป้ของเล่นมา เล่นกันแบบว่าจับได้กูจับกูขับอย่างเดียว ข้อเสียนะครับรุ่นนี้ก็คือ มันอุดอู้กันอยู่ในพื้นที่แคบๆอันนี้คือเราเห็นคือมันโล่งใช่ไหม แต่ถ้าเขายกท้ายขึ้นมาตั้งปึ๊กเข้าไปนี่มันจะเบียดไปนี่เลยเบียดเป็นแบบ คือจะแหย่มือเข้ามาหมุนน็อตแต่ละตัวนี่ ถ้าเกิดช่างจะซ่อมคอมแอร์จริงๆต้องถอดท้ายออกนะครับ ต้องถอดออก พวกปั๊มพวกอะไรก็ต้องถอดท้ายออกนะครับถ้าจะทำง่ายก็คือยืนทำอย่างนี้เลย นะอย่างนี้เลยครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็เหมือนกันถ้าเกิดจะทำให้มันง่ายก็คืออย่างนี้นะ ถ้าเกิดมีโอ้โหมี ตัวถ่วงข้างหลังนี่ จะเป็นเรื่องยากครับ ข้อเสียอีกเรื่องนะครับสำหรับความร้อนรถรุ่นนี้ก็คือแผง คอมเพรสเซอร์แอร์ แผงคอยล์ร้อนนะครับ รถพูดได้ยัง สีสมเด็จไหมหลังไข่เป็นต้น เพราะมันรถบักเมียงดิ
บอบอบอ
ไม่ใช่ นี่ครับแผงแผงตัวนี้นะครับก็คืออธิบายอย่างนี้ แผง อ่าแอร์เนี่ย มันก็ร้อนอยู่แล้วเขาเรียกว่าแผงคอยร้อนของแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย คอยเย็นก็อยู่ข้างใน อันนี้คอยร้อนอยู่ข้างนอก มันจะร้อนมันก็เป่าเข้าไปสะสมกับความร้อนแล้วก็ไปเจอหม้อน้ำกับความร้อนไปอีก มันก็คือร้อนสามร้อนก็คือร้อนคูณสาม ถ้าอยากจะให้ดียกคอยคอมเพรสเซอร์แอร์ความร้อนตรงนี้ขึ้นมาตั้งปึกแล้วก็เอาพัดลมดูดเฉพาะของมันต่างหาก มันจะทำให้คอมแอร์นี่ก็ทน นะครับเครื่องก็ไม่ร้อนลดองศาการได้ประมาณ สองถึงสาม องศาก็ยังดี นะแล้วทีนี้ข้ออีกข้อหนึ่งก็คือกรองอากาศ มันเล็กไป เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมืองไทยมันร้อน นะครับมันร้อนมันฝุ่น ประเทศญี่ปุ่นไม่มีฝุ่น สังเกตดูง่ายๆประเทศเขาจะมีการสาดน้ำตลอดเวลาทำงาน เขาจะคุมเรื่องฝุ่นมลพิษทางอากาศบ้านเราไม่เกี่ยวไงง้องไงง้องอย่างเดียว นะครับกรองอากาศต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอย่างน้อยๆก็ต้องเปลี่ยนอันนี้มันเล็กไปต้องเปลี่ยนเป็นของรุ่นนี้ นี่ ของเครื่อง อีซูซุ ตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่ล็อกกี้นะเป็น อีซูซุ ร้อยยี่สิบนี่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  เปลี่ยนเป็นของแบบนี้นี่ นี่ครับนี่มันจะไม่ใหญ่เกินไปมันจะพอดีพอดี นะครับใครที่ใช้อยู่ก็อาจจะเป็นความรู้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างรถดีโม่ของผมเนี่ยก็เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเป็นของล็อกกี้ครับ นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะทนได้ก็ต่อเมื่อรักษา อ่าฝุ่นได้ก็คือ อากาศดูดดูดได้โล่งสบาย นะครับถ้าอากาศดูดยากควันก็ดำเครื่องก็ร้อนครับเหมือนคนเป็นหวัด ถ้าเกิดเราเป็นหวัดเราสูดหายใจยากตัวก็ร้อน นะครับปวดหัวตัวร้อนนะครับมันหายใจลำบากเพราะว่า จมูกมันคัดจมูกอันนี้ก็เหมือนกัน มันเล็กไป แล้วก็เอาออกจากตรงนี้ซะหาที่ไว้ หาที่วาง ไปตั้งไว้ตรง มันจะมีฝาเครื่องก็ตั้งมันไว้ตรงฝาเครื่องนั่นแหละ เอาออกจากตรงนี้ไป นะครับ นะมันเล็กไปตรงนี้ดูขนาดหม้อแบต อะไรก็เกือบจะยกไม่ได้ดูมันยัดกันอยู่ ข้างในหม้อแบตสองลูกนะนี่ ยัดกันอย่างกระปากระป๋อง นะครับเกือบจะไม่มีพื้นที่ไว้อะไรเลยนะครับ ก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าเมืองไทยเนี่ยเราใช้รถเนี่ยใช้เกินอัตราศึก ก็คือหนึ่ง ใช้เกินกำลังรถหมายถึงว่ารถเล็กๆอย่างนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เขี่ยดินตักในที่แคบทำงาน อ่าเล่นๆไปเราเนี่ยเอามาตักดินใส่รถหกล้อทั้งวันเลยลุยฝุ่น <laughs> นะครับใช้รถเกินกำลัง นะครับมันก็เลยต้องดัดแปลงไง นะครับก็เลยมีการดัดแปลงก็ต้องดัดแปลงกรองอากาศเอาแผงแอร์ออกนะครับนะก็แค่นี้แหละรักษาช่วยรถไป ถ้าอยากจะมีคือเวลาเรารอ จอดรอรถ ตักดินน่ะเราต้องจอดรอถ้าเรารันเครื่อง พัดลมมันหมุนช้าตัวนี้มันก็ร้อนกว่ามันจะดูดผ่านสองสามชั้นมามาดูดเอาตัวนี้ไป มันก็ร้อนแต่ถ้าเราแยกมันขึ้นมาตั้งไว้ตรงนี้ปึกแล้วเอาพัดลมดูดถึงเราจะรันเครื่องเบาไอ้ตัวนี้ก็ดูดผ่านตลอดแอร์ในรถก็จะอุณหภูมิก็จะเย็น นะครับถ้าเอาออกมาตั้งแล้วใช้พัดลมสองตัวได้เท่าไหร่ยิ่งดี เป็นพัดลมสองตัว เป็นแผงใหญ่นะครับผมว่าจะทำนีโม่อยู่ นะครับรอหน้าฝนนี่แหละจะดัดแปลงให้ดูเหมือนเจ้ากาฟิลนะครับแอร์มันก็ทนถ้าเกิดเรารักษาความร้อน อ่าตัวนี้ได้อุณหภูมิที่ต่ำ คอมแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์มันก็ทน นะ มันก็ทำให้เย็นตลอดนะครับอันนี้ของแท้เลยนี่ ของเดิมนะครับของแท้เลย เนาะก็บอกกล่าวกันนะครับ อย่างกาฟิลทุกวันนี้แอร์มันก็ยังเย็นอยู่ขนาดจอดเอาไว้เป็นปี จอดเอาไว้ทำงานนิดๆหน่อยๆสตาร์ทขึ้นแอร์ก็ยังเย็นอยู่ครับเย็น ขนาดไม่ติดฟิล์มเลยนะรถผม กาฟิล นะครับ ผมว่าสภาพก็โอเคอยู่แต่ว่าเปลืองมากๆเลยเครื่องเนี่ย อันนี้เป็นรถวัดครับรถวัดหลวงปู่ศรี นะครับเป็นรถวัดอีกคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะพามาดูอีกคันหนึ่งอันเด็กกับยางพาไปเบิ่งดูคันติดตัวเทเลอ
คุณครับ
ใส่ใส่ยางไปเบิ่งดู
มาครับมาทางนี้ครับ ทางนี้ครับตามผมมาเลยครับ
มึงบ่ปากเดี๋ยวบอกกันกูบอกว่าสิพาไป มึงยางไปเงียบๆบ่ได้ดิ
ก็เดียว
ครับผมครับเอารถมาเห็นยังครับผม
งั้นก็ฟาตัวของไอ้ครับ
ครับเอามาเห็นยังไง
เปลี่ยนเต้าแหนบหลังครับ
มันเป็นยัง
มันแตกครับ
เขาเห็นหาแล้วเนาะ
ว่าผมกับเบิ่ง
เดี๋ยวมาตั้งแต่เต้าแหนบหลังแต่อันนี้ก็คือกันนี่แหนบนาฮักเขารู้อยู่นั่น เดี๋ยวไปเบิ่งมาโคตรมากัน นี่ดิ โอ้นี่รถโดยสาร โอ้นี่ ไปอธิบายก็ดูมันเป็นยังก่อน
เห็นไหม อู้จากผมบ่รู้คือกันครับ
เอาว่าไงมันคือว่าเงาเงาอยู่คัน
พอดีผมเพิ่งมาฮอดนะครับ
โอ้ยเกียกลงใส่ขี้ตมจะบาดหรอกมึงนี่ อืม
ผมว่าเปลี่ยนรถเลยไหม
อืมนี่นี่คุณจำได้ไหมคันนี้แหละที่กระโดดเทรลเลอร์ลงหน้าบ้านผม
เออเฟี้ยนมันบิดเขาจะว่ามันเฟี้ยนไหมมันบิด
มึงรอน้ำมัน
เออ
เงืดอยู่แต่ว่ามันบกขวบมันบางมันแล้วนี่
ดอกน้ำกระเจียดเลย
มี
นี่นี่นี่ทางนี้
เออมัน
ทางนั้น
มันมันบิดเข้ามาทางใน
มันบิดแมนครับ มัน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 
โอ้นี่ดิ
มันมาเสมอไม่ได้
มึงเห็นบ่มันเลี้ยวออกมานี่
เออมันเลี้ยวออกมาได้เห็นบ่
มันตกทะเลมันนั่น
เออ
อ๋อคำว่าแม่นรถหลวงปู่นี่หงายท้องแกเดียวว่ะอย่างกูเงินคัก
ขอต้องไปด้วยดอกโป่งอะไร
มันเห็นไหมมันเบี้ยวเลยมันตกเทเลอร์วันนั้นหน้าบ้านผมไหม อ๋อเงินคักคือว่า เงินแต่ว่ามันบ่ขวมเลยนะ นี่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 โอ้ยมึงมาบังอุ่มล้มหลวงพี่ก็ยังดีเลย
เห็นเห็นแล้วอันเอาอัน
เอาพลาสติกเออเอาฟิวเจอร์บอร์ดเฮ็ดเอาแม่
พี่จะบอดไหม อุ้มล้มไหมคือใบอุ้มล้มไหม
นี่ครับ
มาถามเนาะ
มาตรฐานมา
อันไปบ้านคอยหักมัดคนเดียวหรอกคุณ
เออนี่แหละที่ผมว่า ต้องแยกแผงแผงออยความร้อนนะครับ แผงคอมเพรสเซอร์แอร์
มีเนี่ยมมีเนี่ยปีกับ
แมนโอ้ยเย็นบักคักแอร์รถคันนี้เย็นบักคักเลยเนี่ย
มีน้ำตัว มีมาเลย
สร้างได้คือเขาทาแต่ว่าแต่ว่า
ไงหมดไหม
อุ่มล้มคือเห็นคักแต่ เดี๋ยวมาดูภายในรถหลวงพี่กัน
เรื่องไปได้กับสร้างกับปูหน่อยครับ
คอยเห็น คอยเห็นตะพากระโดดกำแพงมาอันนี้เทน รถไปโคกระโดดเทนเรือมา บ่ล่มเสยไหมมันนั่นก็ไปดูย้อนได้ครับในคลิป นะครับอันนี้มาทำช่วงล่างละ อันอันอันต้นเทียเดียวเขาอันเขาบ่ว่าดอกยาง
เออ
เพิ่นว่าต้นเป็นว่าเหรียญพอนะ ต้นดูจนว่า โอ้ย
โป้เขาแต่ว่าซีโป้แตกว่า
แล้วคันนี้ซื้อมาจากทางพุ่นละทางไทยพุ่นละว่าซั่น อันละสร้างน้อยไหมอันโคราชไหม อู่ช่างน้อยว่าซั่นโอ้ยรถคันนี้มันตาบอามมาแล้วนี่
เนาะไอ้มึงเงินเป็นบ่
มันเปลี่ยนเหล็กอามมาแล้วนี่
อืม เหล่าว่าจังได๋
เออมันไปสีของเพิ่นบักฮานี่
โอ้มีเหล่าเลยไหมเด้อบ่ดิ
เอ้ยออกกล้องอีกต่างหาก ไปสี
หลักฐานชัดเจนเลย
ไปสีสีรถเพิ่นอีก อันนี้กับรถคันนี้โดยสารคันนี้ก็หักกู้สร้างไม้แต่บ่ไปใส่อีกเทียนี่ เปลี่ยนหัวแล้วจนโดนเนี่ย
ว่างๆไปว่างๆกันไปขายรถหกล้อคันนี้หน่อยนะ
บ่บ่กูไปหรอกกูย่านคนได้ดี
ขายให้น้องแน่ แย่งซีนจะโลหรอก
ใช้หกล้อโดยสารน่ะ
เออคันนี้เนี่ยไหนพอเลยขาย
ยางยางมันนี่ด้วยยาง ยางก็เบิ่งก็ดูยางนี่รถคันนี้พอจะเปลี่ยนมาแล้วขับดีบ่มาสตาร์ทเบิ่งก็ดู ระบบมันเต็มบ่
แก้ว ติดบ่
มึงเกียร์ว่างบ่ล่ะ
เรียนเลยเหรอ
เบิ่งว่าพวงมาลัย power บ่
ขึ้นนิ่มเหรอวะ
โอ้ใช้เกียร์สายจากเกียร์นั่นเนาะ บ่
เปลี่ยนหัวเลยเปลี่ยนโน้ตไปแต่หัวเนาะคือ
บ่พวงมาลัยมันนิ่มบ่
เนี่ย
ธรรมดาดินั่น
เขาเว้ยว่ามันบ่ เนี่ย
power ดิ
เนี่ยนี่ไหมหมุนนี่ไหม
เออ
เนี่ยยิ่งดำพร้อมยิ่งดำยิ่งดำ
โอ้เปลี่ยนหัวเหรอคืองามแต่ว่าเนาะ
ดำ อยู่สปียิ่งดำ
แอร์เย็นวะ
นะ
ว่าบอกผีมึง
หนาวให้นะ โอ้ยหนาวเลย
หนีหนีหนีจากก็ดอก กูขี้เดียดเอฟเฟกมึงกูขี้เดียดเอฟเฟกมึงดับยังไงบ้านี่ นี่เขาเอิ้นกระบอกหกตันมันว่าเออสิบตัน
คิดรอดเลย
อืมผู้ใดมาขายให้เราบุญนี่ฮะ
ของกลุ่มชนวะ ของกลุ่มชนวะ
ผู้ใดมาขายให้เราบุญนี่ เขาบักหนาเง่าเด้บุญนี่ ฐานบักงี้วะ
โอ้ย
เออ เออแน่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 เป็นร้อยน้ำมันเบรกกูดิบ่เนี่ย
ก็พอดีใจ
กูซื้อมาไหมเอิ้นบ่แม่น
โอ้ทรงอ่ะ
พี่กำพลเป็นผู้ส่งมาเออเออพี่กำพลส่งมาให้
ส่งส่งเคอรี่มาให้
น้ำมันเบรกกับอย่างแน่บุ พี่กำพลหรือว่าพี่เก่งบุ
ถือไหม ถือไหม ถือไหมได้
กูซื้อมาใหม่ๆก็แตกไว้เดี๋ยวกูมาถาม เอานั่นนั่นยาดิบ่
โอ้มันกรอบ
กาวขี่ม้าไหม
ได้ยังไงแต่หาเรื่องมาขูดจะมากันซิลิโคนออก
กรอบเบิดรถโอ้ไปซื้อหมู่เป็นของบักนี้
รอรอที่หนึ่งจอดตากตากแดดตากฝนสิดอกรถบ่ค่อยเลย
มันห่อนน้ำมันละ
นี่ โอ้ยตากแดดตากฝนได้ทั้งมากกว่า
เอา บ้า
ว่าเอาไปได้ไหนวะ
ตามอัธยาศัยใส่ก่อนมองมันเป็นไผมาเบิ่งก็ดู
นี่ยัง
ใส่ก็มองว่ามันแตก
ยังแกะ
เต้าแหนบแตกมันเป็นจังไดฮิโนเต้าแหนบแตก แล้วคันนี้อู้ใดเนี่ย
นายก กูได้นกกูได้นก กูได้นก
ฮะ
กูได้นกเขียนไปคนที่ส่งแหม เยี่ยวนั่นเสียกูไปไหม
อูนายนกติ เฮ้ยตัวเด็กกับมันแต่ง
เงื่อนเข้าแนบหลังนะครับ
แสดงว่าเจ้าเปลี่ยนจากพลาสติกเป็นบูทอันเป็นอันว่าส่วนมากฮิโนมันจะเป็นในบูทยางเนาะพวกซิลิหานี่มันเป็นซิลิหาเนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นนี่มันเป็นหนายักษ์ เฮ้ยตัวเด็กก็ ตัวเทิงอ่ะนะ
ตัวตัวหลังครับ
ตัวน้อยๆน่ะ
บอครับตัวนี้เลยครับตัวเต่าหลังมันเลยดิ
โอ้มันฉีกกันเลยเด้
แม่นะมันแตกมัน ไปไหลอะไรบ่มันไปมันเดียงกันเลยบ่
รถไม่ไหม้อยู่ไหมแต่ข้างเด็กก็มันแตก
มันบางๆเลยนี่นี่นี่มันบ่หนาบางๆรุ่นนี้คือบางเลยบ่
มันมันขันปลายางดู
บางๆมันเป็นเหล็กเป็นเหล็กธรรมดาเหล็กเหล็กบางๆ
โอ้นั่นน่ะฉีกกันนะ มี
ไปซ้อมมันขั้นใดกันรุ่นนี้ก็เป็นทั้งสี่บ่เดียวบาง
บางโพด
มันเป็นบางๆเบิด
เปลี่ยนอันใหม่ใส่พอดีแหละนายดอก รถออกมาโดนไปได้เลยนี่
ปีหนึงนี่นะครับ
โอ้
ขวบขวบขวบพอดี
ไม่ไม่อยู่รถปีหนึ่ง
เนี่ย
แล้วแล้วดูเท่าไหร่ก็
เดือนที่แถวเรื่องเล็กนี่นะครับ
สีสมเด็จหลังไข่
ไม่ละเอียดนี่
สีสมเด็จชอทวีทรัพย์ หน้ายักษ์
เรียนน้ำมันอะไรอยู่ที่ทุ่ง
น้ำหมดไปคืนแล้ว
โอ้นึกว่าไม่เรียนน้ำหมดเนี่ย โอ้อันอันอันมาคู่สิ เห็นปะเรียนน้ำมาคู่มาคู่ปะ
บ่ได้
โอ้ยบัก
พวกมันเข้ามาสู่
บักอับดุลเอ้ยมึงจะหูไปหมดสุแนวเถอะเดี๋ยวนี้
โอ้ท้าแค่หลาผู้เนาะ
เดาไปเสียมันถือก
สีส้มเดียวกับพวกพวงช่วยเหลือเกิน
อะไรแล้ว
ผมไปเรียนน้ำหมูโอ้โหคน